สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เดี๋ยวพามาชมเป็น รถดัมบังคับวิทยุนะครับเป็น Huina นะครับ Huina โมเดลรหัส number 1536นะครับตัวนี้ เป็นรถแนวสเกลนะครับเป็นกระบะดัมเหล็กนะครับสามารถ รองรับบรรทุกได้ถึง5กิโลนะครับ สามารถมีกำลังยกดัมสูงสุด5กิโลด้วยกันนะครับ เป็นรถ8ล้อนะครับ สเกลก็จะสวยสมจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูด้านในนะครับว่าการทำงานเป็นอย่างไรและได้อะไรมาบ้างนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หนักนะครับ คือ ด้านในส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็ก นะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่านและเข้าใจง่ายมากนะครับ จะมีไขควงนะครับแล้วก็ ประแจหกเหลี่ยม ครับสำหรับถอดและซ่อม ตัวนี้ก็จะเป็นสติ๊กสำหรับใส่กับ ตัววิทยุนะครับวิทยุก็ดูดีมากเลย เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอาสติ๊กใส่เข้าไป ส่วนไขควงนะครับ มีมาให้ทำไม ไขควงก็เดี๋ยวเอามาเปิดตัว บล็อกใส่ถ่าน เนี่ยครับสติ๊กก็ต้องหมุน ดูดีมากเลยนะครับแค่ตัวรีโมทก็ แจ๋วละ ครับใช้ถ่านสีก้อน เรามาดูตัวรถกันนะครับ ติดอะไร โอเค นะครับโอ้พื้นที่กระบะใหญ่ กระบะตัวนี้เป็นเหล็กอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทำสีเหลืองมา อย่างดี งานสเกลนะครับก็ล้อก็จะคล้ายคลึงของจริงนะครับมีถังน้ำมัน นะครับยางเป็นยางนิ่มนะ เนี่ย ล้อเป็นเลี้ยวสี่ล้อหน้านะครับ เนี่ยนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อหลัง แล้วก็สามารถที่จะต่อลากพ่วงได้นะครับตัวลากพ่วงก็เดี๋ยวเขาจะมีอัปเกรดมาขายเพิ่ม ครับตัวนี้ก็จะมี ไฟนะครับ ไฟด้านหน้าเปิดปิดได้นะครับ มีไฟท้าย อันนี้จะเป็นใต้ท้อง ก็เดี๋ยวมาเปิดใส่ตัว ถ่านแบตเตอรี่นะครับ แบตเนี่ยนะครับให้มาเป็น 7.4 โวลต์ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับ ก็เล่นได้ราวๆ 20 นาที โอเคใส่ลงไป ประมาณนี้ แล้วเราก็ล็อก ในกล่องนะครับก็จะไม่มีอะไรบ้าง มีตามที่เห็นนะครับตัวนี้เป็นสายชาร์จ USB เอาชาร์จกับ power bank หรือที่ชาร์จมือถือก็ได้ นะครับ ใช้งานได้ มา สวยงามสมจริงโหหนักประมาณ 3 โลได้นะครับ เปิดสวิตช์ เปิดรีโมทคอนโทรล เลี้ยวได้ตามมือ เวลาเลี้ยวก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น servo เลี้ยวตามมือเห็นไหม นะครับ เราดูนะ เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวขวานะครับ ไฟก็ จะมีไฟสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับ ด้านท้ายเนี่ยจะกระพริบ นะครับเลี้ยวซ้ายไฟแดงจะติด นะครับ เป็นระบบไฟเลี้ยวนะครับ คันเร่งก็เร่งได้ตามมือนะเนี่ยช้าได้เร็วได้ เนี่ยนะครับ เลี้ยวตามมือ ปิดเสียงเปิดเสียง ปิดไฟได้ เดี๋ยวนะตัวไฟนะครับน่าจะปิดได้เฉพาะตัวด้านหน้าส่วนไฟฉุกเฉินด้านบนปิดไม่ได้นะครับปิดได้เพราะ LED ด้านหน้านะครับเนี่ย แล้วก็เปิดเสียงหน้า ตัวนี้จะเป็น balance trim ก็คือสมมุติเราวิ่งไปล้อมันไม่ตรงนะครับเราสามารถ trim ได้นะครับพอเรากดล้อจะมีการเปลี่ยนแปลง เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ สามารถ trim หาส่วนตัวนี้ยกดัม นะครับ ตัวนี้ดัมลอง เขาบอกว่าสามารถบรรทุกได้ถึง5กิโลกรัมนะครับเนี่ย แรงยกเยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองวิ่งกับพื้นดู สมจริงนะครับ สวยงามมากเลย โอเคสำหรับใคร ชื่นชอบนะครับ Huina นะครับตัวนี้ นะครับติดต่อสอบถามที่ไลน์ดีแล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับด้านหน้าเนี่ยล้อมจะมีโช้คอัพด้วยนะ เนี่ย ข้างหลังก็มีนะครับ ข้างหลังมันจะเหมือนจะซุกอยู่ข้างใน เนี่ย โอเคนะครับติดต่อสอบถามที่ไลน์ดีและเบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ